พี่เอาเค้กไปไม่เห็นกินได้เพีย เอาเค้ก
สาวมักขนมพี่น้องค่ะ แต่เก่าบ่เคยกินคือกิน
อยาก
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย ชาแนล นะจ๊ะ วันนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดบึงกาฬนะคะพี่น้องขาไปอำเภอปากคาด มันเสียงอีหยังขอบขอบอยู่ข้างหลัง
ขนมจ้ะ กล่องขึ้นมา
ฮะ
กล่องก็เป็นมั่ว
มันเป็นน้ำไฟรถนั่น เห็นบ่
บ่แม่น
<laughs>
บักลุยแบบมั่วเลย
สาวกินขนม
อืม ตาจะทิพย์เอาเพลงไหนแล้วท่าน
เออ มาทำไมนี่
พี่เอาเค้กไปไม่เห็นกินได้เพีย เอาเค้ก
สาวมักขนมพี่น้องค่ะ แต่เก่าบ่เคยกินคือกิน
อยาก
<laughs>
อยากจะเมื่อคืนล่ะให้กินแล้ว เห็นมาเบิดมันเหลือก็เลยกิน
FC บอกว่า ตอนหนูท้องหนูก็อยากขนมแบบมึงซี่ล่ะค่ะ มีแต่คนมาคอมเมนต์ว่า แบบเดียวกันเบิดแบบมึงซี่จะได้ลูกชายเด้อว่าซั่น
อืม
<laughs>
บ่แต่พอได้ตาแล้วเรากินเด้
ข้อยก็คิดว่าสิได้ลูกชายอยู่พี่น้อง ข้อยมีเซนส์ว่าสิได้ลูกชายอยู่
เออ
ตอนนั้นตาอยากกินแต่ปลาแซลมอน อยาก
เออกินอาหารอัน กินพวกอาหารซูชิพวกแซลมอนพวกนั้นดูอีหลีตอนนั้น
อืม กิน กินแล้วเนี่ย กินแล้วยังซื้อเมื่ออีก ตอนอยู่หนองคายบริบัติไม่โอ
เออ
ไล่ขาผัวผ้าเห็นผัวผ้ามาอุดร
มาอุดร
นั่นล่ะเขาว่าคนท้องพะโล้กินคันบ่ได้กินก็ร้องก็ไห้แม่นความเขาเจ้าเดะ อันนั้นลูกชายอันนี้ลูกสาวพี่น้อง
มันหิวแตะน้ำโอ้
โอ้ทัน มั่วไปแล้ว
ท้องไรตานั่นหิวแตะน้ำ กินน้ำตอนนี้กับบ่อิ่มกิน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 อยู่หัน
ก่อนหน้านี้ตาผิวดีแล้ว งามฮอดเส้นผมนะลิตานี่
ขั้น มันขั้นบัดเนี่ยเนี่ยจังสิเห็นบ่ ไปยิกเอาขั้น
นี่อ๋อเป็นอย่าว่าเป็นสิวเด้อหน่อย
บ่แม่นมันสิขั้นยิกๆมันสิขั้นเป็นช่วง
ลางคนผู้เขาเจ้าม่านผู้ชายเขาเจ้าหน้าเป็นสิวเต็มอยู่เด้
สงสัยมันว่า
นี่ปอแต่งหน้าให้มันเอาคือเป็นอีหยังนี่วะจัน กูยีกอะนะ แล้วนึกว่าเอาหน้ากูเป็นอีหยังกูยีกแล้วเป็นห้อยไปจังซี่ มันขั้น
แต่ว่าใครอยู่ม่านมากิน ไอ้เหย้าตอนไอ้เหย้าม่านนั่นอีมากนั่น กินหยังกะแพ้กินหยังกะผิด เลือกกินคือหยังนี่ เห็นบอกออกมาอีมากมันก็เลือกกิน ตอนออกลูกนั่น ผิดกรรมพร้อม ออกมาแล้วนะผิดกรรมดูพร้อม เพราะว่าตอนท้องมันเลือกกินมันยากตั้งแต่ท้องพุ่น
ยายเพ่นน่ะเมียบ่าวนอนหน้านั่นพิษกรรมเกิดเป็นตายเนาะ
แมน
จากแล้วอ้วนๆแล้วจนจอย
เออยังแตะหนังหุ่มกระดูก อันนั้นนั่นอยู่ไฟอยู่กำเย็นนะเจ้าว่า
เมื่อกี้เราเป็นสาวอวบเด้อแม่ยายเพ่นเราบ่เป็นสาวบ่เป็นจอยเด้อ
ได้ลูกสองสิบ่อ้วนบ่น้อย
โอ้ย
พี่น้องเมื่อคืนนี้เพิ่นอยากกินดีท็อก เพิ่นว่าเพิ่นบ่ถ่ายว่าซั่น เพิ่นเลยคิดอยากกินดีท็อกว้ายไปกินจั่งใดคะ
มันบ่ขี้
บ่ขี้กินนมเปรี้ยว
เออเลือกขวดบักใหญ่ อิหยังก็เอากูบ่ลงค่ะบ่แม่นดีท็อก อีหลี
บ่แน่ในท้องลูกคนนี้อาจจะแบบว่า ระบบขับถ่ายดีก็ได้
นอ3 มื้อแล้วบ่ขี้นี่
มันใหญ่เนาะ
พวกแม่ม่านแทงทองผูกเด้ ต้องกินพวก
แม่นบ่
แม่น เพราะว่า เจ้าหน่อยนี่กินนมในบัดนี้ นมนี่แห้งท้องผูกเด้พวกนมจืดนี่
แม่นอยู่
มันขี้ยาก
ขี้เหม็นพร้อมกินนม
แบบนั้นนี่ตารถเหม็นว่าของ ต้องจอยเป็นขี้ของจนหายอีหลีเด้
มันเลย
หายอีหลีค่ะอีหลีจังเลย เหม็นเหม็น
คุณแม่นะคะ คุณแม่ท้องใหม่
ก็อยากกินด่างนะ
ปกตินางเป็นคนที่บ่ค่อยกินขนมจุบจิบเด้อพี่น้อง ไม่ค่อยกินเลยแบบนี้นางไม่ค่อยชอบกินนะคะ
นอนลูก นอนกัน
โทรหาลูกกับพี่น้อง
นอนบ่ลูก
<laughs> ป้าก็ยังมีเสียงแล้วมื้อนี้ คือมีเสียงแล้วมื้อนี้
ทำอะไรลูก เอาละบ่น้ำ
ล้างหมูให้น้องอาบแล้วจ้า
ล้างหมูให้น้อง เป็นคุณหมอ
ตาล้างหมูหรือยังล้างหมูให้น้องเร็ว
คุณหมอเหรอลูก คุณหมอเหรอ
นี่ไงล้างหมูให้น้องนี่ไงล้างหมู ล้างหมู
คุณหมอตุ๊ตะ
สาวขึ้นฮอดลูกเด้อพี่น้อง เพิ่นบอกว่าตายออกลูกผู้ที่สองคือสิอยากมาลำสิบ่ได้อันนี้เฮ็ดรถอันใหม่บ่เอาลูกมานำว่าซั่นเพิ่นว่า
มามัมไหมไอ้ตามมามัมขนมไหม อืม
หนมหนม
แม่กินนม
อ่ะมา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 อ้าปากอ้าว
ป้าแจ๋วเบิ่งแน่ซื้อขนมตะวันมากินบ่เคยกินขนมเดือก็กินขนมนี่ยัน
เลือดไหล
ไม่ตาอ้าปากอ้าปาก อ่า
แต่ว่าเรื่องลูกกันเนอะ
หลานผู้ที่สองป้าแจ๋วเป็นตาได้ย่างน้ำก้นไปอันร้านค้าดูเถอะเนาะ
อีนี่อยู่อีนี่
นาริตะ นาริตาเพิ่นมากินแต่แซลมอน เราหนูเป็นอีปุ่นดิลูก
อันนี้เป็นตะวันเหรอ
<laughs> กินขนมเบิ่งแน่ซื้อขนมมากิน
แห้งกินหอดนาริตาแห้งนี่ลูกผู้ที่สองสงสัยน้องมันสิหักเอื้อยมันแห้ง
ก็หนูตอนนี้ตรวจเด้อนะหนูเนาะ
พี่ตัวหยัง
ที่ตรวจนาริตา
อ๋อ
<laughs> เอ้ยตัวเราได้ตายเฮ็ดหยัง
ตอนนี้ตรวจเนาะ ไม่ได้ฮักคนนี้คักแล้วนะ
โอ้
อ๋อ
ย กะสิฮักคือเก่านั่นตัว
มองแล้วเป็นสาวเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเนาะ ได้หน้าคุณลูก เขียนเป็นเปลี่ยนแล้วยุ่ย
<laughs> ก็เห็นคลิปน้ำเจ้าอยู่เว้าแวะแวะอยู่
มี
เว้าเป็นคัก
มีผู้ฮักโตเกียวบ่เนาะบัดนี้เนาะ หืม
ฮักคือเก่าละจ้า ฮักคือเก่าละจ้า
นาริตารักน้องไหม
พี่น้องฮอน
ฟังแม่พูดฟังแม่พูด
อ่า รักน้องไหม
รักน้องไหมคะ รักค่ะเพื่อเห็นป่าอย่างบาเดีย โอ้แม่ดิแม่
ตำเก่งเก่งเด้อ
เห็นป่าเด้อ โอ้มันเอินหาป่าได้ทำอาหาร
เฮ็ดให้ป้าบ่
เออเห็นแต่ป่า
ป้าบ่ให้เหยียบเอิ้กมื้อนั้นขาป้าบ่
เสียบท้อง เสียบท้องป้า
เมื่อไปปันนั่น แม่พ่อได้ตายเหยียบแล้วมันขึ้นปันยังขึ้นแบบปันมาตรวจข้างเป็นสองขีดเนี่ยผม ไปตรวจข้าง
ข่อยว่าป้าแจ๋วสิมีอยู่จักหน่อยนี่ คันมีพอดีล่ะเลี้ยงลูกแฝดเลยค่ะ
บ่ได้อย่างที่จังเม็ด
<laughs> ได้เลี้ยงหลานแล้วว่าอยากได้ลูกแล้วเนาะโอ้ย
ไม่ใช่แล้ว ไปแล้ว สาวยางรอ
อีอ้วนเอ้ยเด็กหน่อยทุ่งนี่เปิดเทอมยามใดล่ะนี่
25
อ๋อคือเปิดต้นนี่
เพื่อนมาเพื่อนแล้ว
อืม
ไอ้เมื่อได้ค่ะไปโทษเอิญออกไปหาเขา หาไอ้โต้ที่ย่างไป เศร้าเดี๋ยวไปเดือนนึงค่ะ
นี่เก่งต้องให้มันหูจับมันขี่จักรยานไปไปเลยล่ะ
ผู้เศร้าว่าสารเขาใส่หมวกไปว่าแต่ใส่ปั๊บโดยจะไปไร
อืม <laughs> อีอ้วนเอ้ย
สาวขึ้นฮอดลูกพี่น้อง
มัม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 
กินบ่เคยกินขนมก็กินเงือดไหล โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปอำเภอปากคาดนะจ๊ะ